กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาแลกองค์เมียวทองกันอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะแล้วก็จะมาอัพดาวด้วย วันนี้ตัวที่ผมจะแลกคือตัวอิจิโมคุรัน ตัวนี้เลยนะจ๊ะไม่ใช่คุรันนะใช่เด็กเออคุเรนเออคุเรนคุรันเฉยไม่เห็นสระเอ มาเราเข้ามาที่กิจกรรม แล้วก็ร้าน วี ไอ พี ผมไม่รู้ว่าร้าน วี ไอ พี นี้มันต้องเติมไหมถ้าคนที่ไม่ได้เติมอ่ะร้านไม่รู้ผมไม่รู้ว่าร้าน วี ไอ พี มันจะขึ้นไหมถ้าไม่มีมันก็จะมีแค่ร้านขายตัวแรกก็จะมีแค่พวกกล่องชิ้นส่วนขุนพลธงไทล่าหรือธงแดงม้วนรอกสนีหรือปีกแดงทางด้านนี้ก็ปีกแดงแล้วก็มีปีกส้มมีรัศมีกินเลนโลโมสุแล้วก็มีอมตะแล้วก็เซนจูรี่เมื่อก่อนนี่โหโคตรเท่นะปีกพวกนี้ที่มาใหม่ๆอ่ะพอตอนนี้มีปีกทองมาโหอลังการงานสร้างเลยปีกขนนกดำอย่างนั้นนะเทวดาปีศาจเต้นรำอันนี้ผมใช้อยู่ตอนแรกก็กะจะเอาปีกคนไอ้ตัวนี้เนี่ยแต่ผมไปคิดไปคิดมาเอาพวกเทพธิดาหรือตัวองค์เมียวให้ครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอมาแลกปีกปีกนี่สุดท้ายพอแลกปีกปุ๊บเดี๋ยวก็อาจจะไล่ชุดแฟชั่นถ้าไม่ไล่ชุดแฟชั่นก็เดี๋ยวพวกจะเอามาแลกพวกตัวไอ้พวกเทพธิดาหรือองค์เมียวเพื่อเอามาอัพดาวนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของอนาคตวันนี้เรามาตัวอิจิโมคุเรนกันดีกว่านะจ๊ะกดแลกไปปรับตอนนี้พลังเพิ่มเป็นสี่ร้อยสี่สิบห้าล้านเดี๋ยวดูของเก่าก่อนของเก่า สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านสองแสนก็ตอนนี้เป็น สี่พันสี่สิบห้าล้านหนึ่งแสนก็องค์เมียวตัวเดียวพลังก็เพิ่มมาห้าสิบกว่าล้านได้เลยนะเพราะว่ามันเปิดสมุดภาพนี่ไงมันเปิดสมุดภาพแต่ผมน่าจะยังไม่ได้อัพเพื่อเอามาสิงนะว่าเดี๋ยวจะไล่อัพอีตัวนี้ก่อนนี่ยูกิโดจิเพื่อให้มันเปิดส่งวิญญาณถ้าเปิดส่งวิญญาณได้มันก็พลังเพิ่มอีกประมาณสิบกว่าล้านเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยส่งวิญญาณนะว่ามันจะต้องอัพเลเวลถึงหนึ่งร้อยหรืออัพเทพฝึกหรืออัพดาวก็เดี๋ยวขอลองอัพเลเวลก่อนน่าจะได้แค่เก้าสิบเหรียญไม่พออ่ะเก้าสิบเลเวลไม่เปิดเดี๋ยวพอมาอัพเทพฝึกได้ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่เปิดเดี๋ยวอัพดาวอัพดาวนี่ใช้เหรียญห้าล้านเลยเหรอพันหมื่นแสนล้านสิบล้านห้าล้านสองถ้าอัพดาวแล้วเปิดแปลว่าเราต้องอัพดาวองค์เมียวถึงจะเปิดส่งวิญญาณถ้าไม่ใช่ก็ต้องแปลว่าต้องอัพเลเวลให้ถึงหนึ่งร้อยเพราะว่าของเก่าไว้ตัวนั้นมันอัพร้อยไปตัวยมราชเนี่ยไหนวะนี่เนี่ยยมราชมันมันเปิดส่งแล้วไงเนี่ยถ้าส่งไปพลังมันจะเพิ่มว่าผมมีองค์เมียวแดงสองดาวที่จะต้องใส่อยู่เดี๋ยวลองมาอัพดาวกันปรับตอนนี้ตอนแรกพลังสี่สิบเก้าล้านนะไม่เพิ่ม พลังไม่เพิ่มและส่งวิญญาณก็ไม่ขึ้น แต่ว่าน่าจะต้องอัพถึงเลเวลหนึ่งร้อย ถ้าสองดาว เหรียญไม่พอเดี๋ยวไปหาเหรียญก่อนหน่อยนึง ผ่านไหมเนี่ย ผ่านหน่อยเถอะจะได้ไม่ต้องกวาดล้าง เย้ ได้กล่องมา แปลว่าจะต้องเลเวลถึงหนึ่งร้อยแน่เลยถึงจะเปิดส่งวิญญาณได้ อืม น่าจะต้องเลเวลหนึ่งร้อย เปิดส่งวิญญาณได้ อัพอันนี้พลังก็ไม่เพิ่ม แต่ถ้าเอาไปสิงนี่พลังเพิ่มเลย เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นะเปลี่ยนนี้ไปก่อน ส่งวิญญาณ อุตส่าห์เก็บไอ้ตัวนี้ไว้ อสูรโอโรจิ ตอนนี้ก็เป็นหกสิบล้านละ สี่พันหกสิบล้านเจ็ดแสนก็ถือว่า เพิ่มมา เยอะพอสมควร เดี๋ยวก็ ในอนาคตต้องเปลี่ยนอยู่แล้วก็คือเราได้ตัวอิจิ โมคุเรนมา ก็เดี๋ยวต้องเอาอิจิโมคุเรนลงทีมด้วย แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาองค์เมียวแดงออกหนึ่งตัว พอถ้า ยูกิโดจิหนึ่งเวลหนึ่งร้อยเนี่ย น่าจะต้องเอาองค์เมียวแดงส่งวิญญาณได้หนึ่งตัวพลังก็น่าจะ เพิ่ม แต่อันดับอื่นเลยก่อนที่จะเอาอีตัว อิจิโมคุเรน ลงเนี่ย ต้องเอาอีเทพตามจันในที่เลเวลเจ็ดสิบเนี่ย ขึ้นร้อยให้ได้ก่อน ถ้าขึ้นร้อยได้เมื่อไหร่ก็น่าจะเปิดส่งวิญญาณได้อีกเหมือนกันก็พลังก็น่าจะเพิ่มอีกประมาณห้าล้านถ้าไม่มีดาวเลยนะ เพราะมีองค์เมียวแดงที่ไม่มีดาวอยู่สองตัวคือชูเทนโดจิกับตัวอามาเททัสึ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ามีองค์เมียวที่มีดาวอยู่ก็มีเต็มอยู่สองตัวคือสุกุโยมิน่าจะเอามาสิง ค่อยว่ากันว่าจะสิงให้ตัวไหน เพราะถ้าถอดออกนี่พลัง หายบานแน่ ต้องอัพดาวอัพอะไรให้ได้ก่อนนะ อืม ค่อยว่ากันอนาคตเพราะว่าถ้าจะขึ้นถึงเลเวลหนึ่งร้อยนี่ก็ ใช้เหรียญอีกเยอะพอสมควร อีกกี่เท่าไหร่เนี่ยพัน เคนี่คือพันนะพันหมื่นแสนล้านสิบล้านหกสิบสี่ล้านตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน มีอยู่กับกระจิต ยังแทบไม่พอทำอะไรแต่ถือว่าวันนี้พลังเพิ่มมา พอสมควรตอนแรกกะอันนี้ได้ส่งวิญญาณได้แม่งส่งไม่ได้จะต้องเลเวลหนึ่งร้อยแน่น่าจะเลเวลหนึ่งร้อยแต่ถ้าผมเก็บเหรียญพอแล้วเดี๋ยวมาอัพขึ้นเลเวลร้อยกันถ้าส่งวิญญาณได้ก็แปลว่า เราต้องมาไล่พวกอัพองค์เมียวแดงอ่ะหรือองค์เมียวทองอ่ะให้ขึ้นร้อยให้ได้ ถ้าขึ้นร้อยได้ก็แปลว่า ต้องใช้เหรียญเท่าไหร่ก็เดี๋ยวหาหาลวดทีเดียวเลยแล้วมาอัพปั๊บเลยขึ้นเลย อันนี้มันมีบอกอยู่ก็พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านอีกสองร้อยสี่สิบล้านตัวนี้ อีกบานน่ะ นี่ขึ้นร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน อันนี้เท่าไหร่หกสิบสี่ล้าน เก้าสิบ เก้าสิบขึ้นร้อยหกสิบสี่ล้าน หกสิบสี่ล้าน หกสิบสี่ล้านนี่หากี่วันเป็นอาทิตย์นะมะ มันมีวิธีที่แบบหาเหรียญไวๆไหม นอกจากลงดันเจียนเนี่ย ผมมีกล่องไหมเดี๋ยวเปิดดูกล่องดิ นี่ นี่ก็หน่อยเดียว แล้วเหรียญต้องใช้อ่ะมันต้องใช้อีกเยอะเดี๋ยวก็ต้องมี ไอ้อุปกรณ์อีก เซ็งเฮ้ยมีตำราหยินหยางมันเปิดนี่ว่านี่ไงเพราะว่าเราอัพดาวไป เราอัพดาวไปมันก็เพิ่มขึ้นมานะจ๊ะ อันนี้ เอช พี เหรอ เอช พี เหรอ อัพได้ อัพปะ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยไม่ได้แล้วอัพได้แค่นี้ ไปไป PVP สักหนึ่งตาดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมขอประลองกับคนนี้นะน่าจะคนนี้เนี่ยเพราะว่าคนนั้นพลังไอ้ที่สี่สิบเก้าอ่ะไม่ไหวพลังห่างกันเยอะจัด พลังเยอะกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับ อาจจะแพ้ก็ได้เพราะว่าผมก็แพ้เขาอยู่คนเนี้ย พลังเยอะกว่านะแล้วก็แพ้ด้วยไม่ใช่พลังน้อย <laughs> น้อยกว่าเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วพลังเยอะกว่านี่เนี่ยแพ้ ตัวนี้เจ็บไปสองอะไรเงี้ยระวังตัวเนี้ยตัวเดียวเงาที่โดนโดนมาเนี่ยโดนตัวเนี้ยตี จำชื่อมันไม่ได้ตัวเนี้ย แรงแรงเลยอะของเขาอะยืนหนึ่งอะ น่าจะอัพจุติเยอะอยู่พอสมควรอะ ดูดิโอ้แล้วโดนลบพิโรธด้วย โคตรแรง แต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็ห้าสิบห้าสิบตัวเนี้ยเพราะว่าเลือด เอช พี ผมน้อยกว่าเขาแล้วตอนเนี้ย แต่เขาตายไปแล้วสองเทพธิดาก็ขึ้นมา ผมยังไม่มีตาย และตัวทาเคฟุรุยังไม่โดนติดมึนยังใช้ skill ได้อยู่โอเค เพราะทาเคฟุรุมันค่อนข้าง ถามว่าแรงไหมก็ประมาณนึง แต่ตัวแรกมันตายนี่เนี่ย damage ตัว damage เรา damage ของทีมคือตัวนี้ เผาไหม้ไว้ลูกโอเคสวย อืม โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวรออัพจุติ อีกขั้นหนึ่งให้ตัวขุนพลเซตสามได้ก่อนนะ น่าจะดีอยู่ดีอ่ะเราตายไปตัวแล้วเนี่ยตัวหลังนะ โดนโดนตายอีกตัวอีกแล้ว โดนรถ เอ ที เค อีกต่างหาก โอ้โห โอ้โหแม่งฟันยับเลย สวยติดขี้ แรงจัดเมื่อกี้นี้ หายเลย แต่ตัวหลังเขาที่ผมบอกแล้วว่าเขาแข็งเนี่ย แข็งจริงๆนะตัวเนี้ย ดูดิ ยืนอยู่ตัวเดียวเนี่ยที่ทำ damage อยู่เนี่ย โดนไปหูแม่งมีดูดเลย แม่งดูดอย่างเดียวเลย อืม แต่เรายังมีโทกุงาวะอยู่ โทกุงาวะกับทาเค โอ้โห เผาไว้ ทะลวงไว้ เผาไว้ แทงไว้ ฮิวฮิวฮิวสวยฮิว จัดไปซะหนึ่งดอก อืมโอ้แข็งจัดแต่ถ้าเผลอยืนตัวเดียวอะผมลุมอะ แทงไว้ สวย โอเคน่าจะชนะแล้วเก็บตัวหลังเขาได้ก็ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด <laughs> กด subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับบอกเลยยอมรับตัวหลังเขาแข็งมากโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ